มะม่วง ม่วง เจ๊เจ๊บอกให้ขายกะเพราเจ็ดสิบหรอ ของบึงเจ๊ให้ขายแค่หกสิบเอง
ทางไหน
หกสิบได้เลย ไม่ถ้าถ้าเจ็ดเจ็ดสิบมันโหระพาเท่าไหร่ โหระพาบึงเจ๊ให้ขายห้าสิบ บ่อวินเหมือนกันบ่อวินเท่ากัน อยู่นี่แพงกว่านะ
ทำสี่สี่สี่
งั้นลดงั้นก็ลดแค่กะเพรา กะเพราหกสิบบาทพอ
แล้วอย่างแล้วอย่างของสุดแล้วอย่างผู้ที่ไปไม่สนสุด
ของลูกพี่เยอะ เดี๋ยวไม่ค่ะเดี๋ยวเจก็เปลี่ยนเพราะว่า น่าจะขึ้นอ่ะมันน่าจะขึ้นแหละกะเพราอ่ะ หนักหรือเบา
หนัก
เราเสร็จหรือยังน่ะเสร็จแล้วก็บอกเขาไปดิ
สามห้า
ไม่สามห้าเหรอ
หนูบอกเขาไปสี่สิบบาท
สอง
ดีจริงไง
เห็ดเท่าไหร่อะคะ
เห็ดอะไรคะ
ที่เมจิ
สิบห้าหรือสิบสาม สิบสาม บอกวินหนูขายสิบห้า หนูแยกหัวสมองไม่ทันแล้วเนี่ย รู้เปล่า บอกวินหนูขายต้องสิบห้าบาท อันเนี้ย <laughs>
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทก็ค่ะ
ขายไม่ออก
ถ้า ถ้าตอนสายร้านลูกพี่ได้นะสิบบาทอะ สิบลองสิบสิบบาทก็ได้ ข้างในสีนี้เหรอแบบนี้เหรอ สิบบาทเหรอ
แบบนี้แบบนี้สิบสอง
ข้างข้างในเหรอ
สิบสองนี่เลยเลยกับสิบสอง นี่สิบสอง
ขายเท่าขายสิบบาทก็ได้
สิบสอง
เจไม่ให้เหรอ
แต่ ราคาเท่ากันสิบสองสิบบาทสิบบาท
อ่ะแล้วสรุปสิบสองหรือสิบสาม
สิบขายสิบสองสิบสองออกไม่ออกสิบสอง
แต่ถ้าร้านลูกพี่อ่ะตอนสายๆมันเหลือน่ะลูกพี่ขายสิบบาท
ก็นั่นแหละครับสิบบาท
ไม่ถ้ามันเยอะ
อ๋อ
ไม่ออกลูกพี่ขายสิบบาทเข้าใจปะ
ขายสิบบาท วันสองสองหลังหมด ขายสิบสามขายไม่ออก
มะม่วง ขายสิบบาทเลย
อันนั้น ว่าเช้าไม่เชื่อ มันมากเลยมันมากเลยเขาเอา
น่ารักครับผม ขอบคุณค่ะ
สองมาบอก
หนูบอกเขาไปสี่สิบบาทก่อนอันเนี้ย
วัน
บอกวินหนูขาย
ก็ต้องเป็นไร
สี่สิบ ทำอะไร